มาดูดวงเมืองประเทศไทยกันดีกว่านะครับ เรามีกำแพงที่ป้องกันศัตรูยังไงนะ ก็คือวันที่เราตั้งศาลหลักเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ รัชกาลที่หนึ่งท่านคิดเผื่อไว้แล้วว่าจะไม่ให้ไทยเสียเอกราช ก็เลยวางกำแพงที่มองไม่เห็นไว้พร้อมกับเสาหลักเมืองไปเลย คือถ้าเกิดว่าจีนมีกำแพงเมืองจีน ไทยก็มีกำแพงเมืองไทยเหมือนกัน แต่กำแพงของเราเป็นกำแพงล่องหน ก่อนจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดโพสต์ซ้ำไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือรูปดวงเมืองของประเทศไทยนะครับ วันที่ตั้งเสาหลักเมืองนะครับ รัชกาลที่หนึ่งท่านเอ่อเรียกว่าจับศัตรูไปไว้ในจุดเสียหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องมารู้ก่อนว่าดาวดวงไหนคือศัตรูบ้างนะครับ ในดวงเมืองของเรานะก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ เสาร์ และราหู ทำไมพุธถึงกลายเป็นดาวศัตรูนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งลัคนาไว้เมษนะ ดาวพุธเนี่ยมันจะกลายเป็นอรินะ ก็คือพุธเนี่ยเป็นอริของเมืองเนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคเป็นศัตรูของเมือง ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองนะ แต่มันมีความหมายหนึ่งที่เขาไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือศัตรู ลองนึกถึงตอนเลิกกับแฟนดูสิ จะดีกับแฟนได้สักกี่คู่ มันกลายเป็นศัตรูกันได้ง่ายกว่ากลายเป็นเพื่อนนั่นเอง แล้วก็ดาวเสาร์นะ เจ้าแห่งโทษทุกข์ แล้วก็ราหูนะ ตัวป่วน แสบสันไปอยู่ตรงไหนมันปวดตรงนั้นเละเทะหมดเลย อ่า วันที่ตั้งเสาหลักเมืองนะครับ รอหนึ่งก็เลยจับเนี่ยพุธศุกร์ราหูไปอยู่ในภพวินาศเลย ก็คือศัตรูวินาศแพ้ภัยไปเอง ส่วนดาวเสาร์เนี่ยมันจับย้ายไม่ได้แล้วก็ให้มาอยู่ในภพสุภะบ้านของราศีธนู ภพสุภะเนี่ยเรียกว่าเป็นวัดเลยแหละ บ้านของดาวพฤหัสเนี่ยก็คือวัดนั่นเอง เพราะพฤหัสคืออะไร คือพระครูสิ่งดีงาม ก็ง่ายๆเลยให้สิ่งดีงามมาคุมโจรไว้ ในเมื่อจับเข้าภพวินาศไม่ได้จับมาอยู่วัดซะเลย อะไรแบบนี้ อ่า ลองไปดูประวัติศาสตร์ได้นะครับ จากสงครามเก้าทัพเนี่ย สุดท้ายแล้วศัตรูของเราก็แพ้ภัยไปเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะที่ราศีธนูนะครับ ก็เป็นทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศไทยเลยคือจุดอ่อนจุดแข็งเป็นที่เดียวกันนั่นแหละ เพราะว่านะครับ เวลาที่ดาวพฤหัสอ่อนแอนะ ต่างประเทศอะที่ไกลๆหน่อยนะ สุภะมันคือประเทศที่อยู่ไกลๆนะครับ มาแทรกแซงเนี่ย เราอาจจะเสียเปรียบ ซึ่งก็เสียเปรียบทุกครั้ง เราถึงโดนกัดกร่อนดินแดนไปได้เรื่อยๆ ครั้งนี้ที่เขมรต้องการจริงๆก็คือเวทีโลกนะครับ ไอ้ที่ยิงกันวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด เนี่ย ที่ยิงกันเนี่ย มันเป็นแค่ตัวหลอกยั่วยุเพื่อให้ไปเวทีโลก เขารู้ตัวเขาวางแผนมาดี เขาถึงเล่นบทเหยื่อได้ขนาดนี้ แล้วเขมรเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วว่ามันเมืองสแกมเมอร์นะ จะมีแต่ fake news มีแต่อะไรออกมาหลอกคนกันเรื่อยๆนั่นแหละครับ ก็คอยตามข่าวตาม fact กันให้ดี ถ้าถามว่าโอกาสชนะศัตรูมีไหม มีนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ที่ดู เพราะว่าตอนนี้ดาวทหารแล้วก็ดาวประจำชีพเมืองก็คือดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในภพปุตตะนะครับภพที่ห้าเนี่ยติดพินทุบาทอยู่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ แล้วเดี๋ยวพอย้ายเข้าราศีกันก็ไปภพอริอีกก็จะเจอปัญหาอีกสารพัดสารเพเลยนะ ยังไม่พอนะ เดี๋ยว ดาวเสาร์เนี่ยดาวรัฐบาลเนี่ยจะเดินถอยหลังอีกรัฐบาลถ้าไม่เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลจะมีเรื่องมาให้เราหงุดหงิดกันอีกบานตะไทเลยตอนนี้กระทรวงที่น่าจะช่วยประเทศได้มากที่สุดก็คือกระทรวงการต่างประเทศต้องฝากความหวังไว้กับกระทรวงการต่างประเทศของเราแล้วนะครับอย่างที่บอกมันเป็นทั้งจุดอ่อนทั้งจุดแข็งเลยถ้ากระทรวงต่างประเทศ action ดีนะครับเราก็จะพ้นภัยนะครับอันนี้ก็คือดวงเมืองประเทศไทยนะครับในเรื่องของกำแพงที่มองไม่เห็นที่รอหนึ่งตั้งมาแล้วก็บวกกับสถานการณ์ปัจจุบันแถมไปด้วยเลยโอเคก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ